สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทนง หนูนางสาวชนยศศรียพงศ์เป็นตัวแทนของนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่สามซึ่งได้รับมอบหมายงานจากรายวิชามสวสามห้าหนึ่งบุคลิกภาพ ให้ประดิษฐ์สัญลักษณ์แทนความดีหนึ่งชิ้น ทางกลุ่มของพวกเรานะคะ ประดิษฐ์สมุดบันทึกเรื่องราวดีๆ แทนความดีในเรื่อง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่และความเสียสละต่อส่วนรวม ซึ่งทางกลุ่มเราเห็นว่าท่านอาจารย์ทนงมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มเปี่ยม มีความเสียสละต่อส่วนรวม ทั้งในฐานะอาชีพครู ซึ่งเสียสละต่อลูกศิษย์ ทั้งในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ที่เสียสละต่อชาติบ้านเมืองมอบสมุดบันทึกเรื่องราวดีๆนี้เป็นที่ระลึกให้แก่ท่านอาจารย์ทนง และขอยกย่องเชิดชูคุณความดีของอาจารย์นะคะ
ครูขอขอบใจพวกเรามากเลยนะ ครูดีใจแล้วก็ชื่นใจมากที่ลูกศิษย์ได้เห็นความดีความทุ่มเทที่ครูพยายามจะมอบให้กับพวกเรา การเป็นครูที่ดีไม่ใช่เพียงแต่สอนให้พวกเราจำหรือพูดให้พวกเราฟังเท่านั้น แต่การเป็นครูที่ดีต้องสามารถทำให้เด็กดูได้เห็นจริงได้ว่าความดีนั้นนะทำได้จริง และผลของความดีเนี้ยมันชื่นใจเพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้เป็นครูที่ดี เป็นผู้มารับไม้ผลัดต่อจากครู ครูจะได้มีความภาคภูมิใจในผลงานและจากไปอย่างชื่นใจว่าเราได้เกิดมาได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับลูกศิษย์ ครูขอขอบใจเรามากเลย แล้วครูชื่นใจมาก ขอขอบใจทุกคน ครับ
ค่ะพวกเราก็หวังว่าของขวัญชิ้นนี้นะคะ จะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการสร้างคุณความดีนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งในที่เสียสละเวลาในการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรขอบใจมาก
สวัสดีครับอาจารย์สมปรารถนากระผมนายวรรณชัยนรสารครับเป็นตัวแทนของนิสิตชั้นปีที่สามคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป กลุ่มของพวกเราครับได้รับมอบหมายจากรายวิชามสวสามห้าหนึ่งการพัฒนาบุคลิกภาพครับให้จัดทำโครงการชื่นชมคนทำดีครับ แล้วให้ทำสิ่งของเพื่อแทนความดีของคนนั้นครับ กลุ่มของพวกเราจึงได้ทำความดีเรื่องการรับผิดชอบต่อหน้าที่และการเสียสละต่อส่วนรวมครับ กลุ่มของพวกเราจึงเล็งเห็นว่าท่านอาจารย์มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในเรื่องของการดูแลนิสิตที่ปรึกษาหรือว่านิสิตในสาขาวิชาอย่างดีครับ และกลุ่มพวกเราก็ยังเห็นอีกว่าท่านอาจารย์ ได้ทำโครงการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง เพื่อมหาลัยและเพื่อประเทศชาติครับ กลุ่มพวกเราจึงได้ทำสิ่งของเพื่อแทนความดีชิ้นนี้มามอบให้กับอาจารย์ครับ ครับ นี่เป็นสมุดเพื่อแทนความดีของอาจารย์ครับ ครับ กลุ่มพวกเราก็ยังมีสมุดอีกเล่มหนึ่งเพื่อจะนำมาให้อาจารย์นำไปมอบให้คนที่อาจารย์คิดว่ามีความเหมาะสมและมีความดีในเรื่องของการรับผิดชอบต่อหน้าที่และการเสียสละเพื่อส่วนรวมครับ ท่านอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับแบบ
ของขวัญเนี้ยแหละครับ
ครับผม
เอ่อของขวัญนี้เป็นของทำมือใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ทำด้วยมือเลยเนาะตั้งใจทำเป็นของขวัญที่ดูมีคุณค่ามาก ขออนุญาตที่จะเปิดดูก่อนนะคะ เพื่อชื่นชมกับของขวัญที่ได้รับ เอ่อ ที่เห็นในในนี้ต้องบอกว่ารู้สึกอย่างไรกับการได้รับของขวัญชิ้นนี้ต้องบอกว่าเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่ได้รับ
ใช่
เพราะว่ารู้อยู่ว่าผู้ทำมีความตั้งใจที่จะทำและก็มอบให้กับผู้รับ โดย พิเศษในแง่ของความชื่นชมยินดี
ครับผม
ในฐานะผู้รับก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ได้ระลึกนึกถึงอยู่ เวลาที่เราได้ของที่ผู้ทำเขามีความตั้งใจ มันก็จะเกิดความปิติในใจอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณค่าของสิ่งที่ของนี้เนี่ยมันสูงมาก มันดูอาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมาย แต่ในเรื่องของการทำด้วยจิตใจสูง ก็ต้องขอบอกว่ารู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ได้นึกถึงแล้วก็ทำของขวัญชิ้นนี้ให้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั้งครับท่านอาจารย์สุปรารถนาครับหลังจากที่อาจารย์ได้นำสิ่งของแทนความดีครับอ่าได้ไปมอบให้กับคนที่ท่านอาจารย์คิดว่าเหมาะสมครับตอนนี้อาจารย์รู้สึกยังไงครับในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้ให้ครับ
ครูเอาของอะนะคะไปให้คนสำคัญที่เขาทำความดีอย่างกับที่ ของสิ่งนี้ที่นิสิตเอามาให้ครูรู้สึกอย่างไรเผอิญว่าไปให้เขาเนี่ยแล้วได้มีการพูดคุยกันด้วย รู้สึกดีใจที่ของสิ่งนั้นมีคุณค่าสำหรับเขา เพราะว่าผู้รับเนี่ยพอเขารับสิ่งนั้นไปรับเจ้าสมุดน้อยๆเล่มนี้ไปเขาก็ถามว่าให้เขาทำไม ก็บอกว่าให้เพื่อแสดงความดีที่เขาได้กระทำต่อหน้าที่และการงาน เขาบอกว่าแค่ประโยคนี้เขารู้สึกตื้นตันใจที่อย่างน้อยๆมีคนเห็นคุณค่าในตัวเขา เพราะฉะนั้นความรู้สึกของครูครูก็จะตื้นตันใจเช่นเดียวกันที่อย่างน้อยๆเราได้ทำให้คนที่ทำงานเขาได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ได้รู้สึกว่าการทำงานของเขามันมีคุณค่าต่อคนอื่น เพราะฉะนั้นในความคิดของตัวครูเองครูดีใจและคาดว่าน่าจะดีใจยิ่งกว่าคนที่ได้รับอีกที่เราทำให้เขามีความสุข
ครับเอ่อก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ให้เกียรติมาเอ่อเสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ